ขจรพัฒน์หรือแพทศรีสุตาชาวอเมริกันเชื้อสายไทยเดินทางออกจากบ้านในย่านสปริงฟิลด์เขตปกครองแฟร์แฟกซ์ในรัฐเวอร์จิเนียชานกรุงวอชิงตัน เพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งในฐานะพลเมืองสหรัฐเป็นครั้งแรก
เลือกตั้งครั้งแรกเลยค่ะ ก็คือเพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ citizen ด้วย ค่ะ ก็ on time พอดี จริงๆจริงๆก็ถือว่าสำคัญมาก เพราะว่าจริงๆครั้งที่แล้วเนี่ยก็ก็สำคัญพี่แต่เราอะยังไม่มีสิทธิ์เลือก ด้วยด้วยที่ตัวเราเองแหละเราไม่ได้แบบว่า สนใจในการที่จะทำ citizen อะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอมาครั้งเนี้ยรู้สึกว่าเอ้ยสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันกระทบมีผลกระทบกับชีวิตเราเยอะใช่ไหมคะเพราะเราเป็นคนที่นี่ทีเนี้ยก็เลย คิดว่ายังไงก็ต้องไปถ้าเกิดสมมติว่าได้ได้ citizen พอดีได้พอดี
ในฐานะนักธุรกิจเจ้าของร้านอาหารและอู่ซ่อมรถทำให้เธอมองว่าประเด็นในเรื่องปากท้องด้านเศรษฐกิจและปัญหาเรื่องโควิด คือประเด็นสำคัญที่มีส่วนทำให้เธอตัดสินใจลงคะแนนเลือกตั้งให้กับผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีที่เชื่อว่าจะบริหารประเทศไปอีกสี่ปี
ในเรื่องของเศรษฐกิจค่ะก็ ปีที่ผ่านมาก็อย่างที่เราทราบโควิด สิบเก้า มันก็กระทบกับกับ ผล กับธุรกิจที่ที่เราทำนะคะทีนี้เราก็รู้สึกว่า เราก็อยากจะเลือกรัฐบาลที่ที่เขาสามารถมาแก้ปัญหาตรงนี้ได้คือไอ้ไอ้ส่วนของโควิด สิบเก้า เนี่ยคนคนส่วนมากคนอเมริกันส่วนมากเนี่ยเขาจะ concern เรื่องนั้นแต่สำหรับแพทแพทคิดว่ามันเป็นอะไรที่แก้ไขยาก อย่างเดียวเท่านั้นเลยคือต้องได้วัคซีนเท่านั้นก็ถึงถึงจะช่วยได้เพราะฉะนั้นเรื่องนั้นก็เลยไม่ได้ concern มากแต่ตอนนี้เราต้องเอาเศรษฐกิจเอาประเทศก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันน่าจะต้องน่าจะต้องดี
ในวันเลือกตั้งครั้งแรกแพทเดินทางไปใช้สิทธิ์ในหน่วยเลือกตั้งเดียวกับวรัญญาจินาวรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ได้รับสถานะพลเมืองอเมริกันและเดินทางไปลงคะแนนเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกัน ทั้งสองบอกว่าหน้าที่หลักของการเป็นพลเมืองคือการมีส่วนร่วมและรักษาสิทธิ์ของตัวเองในกระบวนการประชาธิปไตย
ก็สำคัญสำคัญเพราะว่าสี่ปีที่ผ่านมาคือมันก็กระทบทุกอย่างอะทั้งเศรษฐกิจโควิด ทุกอย่างเลยกระทบกับชีวิตโดยตรงมากค่ะการเมืองด้วย
ว่าเราต้องมาทำหน้าที่พลเมืองค่ะเออเสียงเราก็สำคัญค่ะสนใจพวก healthcare อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลย อันนี้น่าจะสนใจที่สุด healthcare กับพวกเศรษฐกิจอย่างเงี้ยค่ะ healthcare เหรอจริงๆเคยไม่ชอบโอบามาแคร์นะ <laughs> แต่คิดว่าเออเขาอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงให้เราหรือเปล่าทำให้เราแบบได้อ่า healthcare ที่แบบในราคา affordable จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
ก็เลย
ขณะที่พิภพจอมเกาะชาวอเมริกันเชื้อสายไทยในรัฐเวอร์จิเนียเป็นอีกคนที่เพิ่งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นครั้งแรก เขายอมรับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญที่จะได้แสดงพลังและจุดยืนทางการเมือง และขอให้รัฐบาลชุดใหม่สานต่อนโยบายเพื่อช่วยเหลือประชาชนเหมือนเดิม
มันเป็นครั้งเป็นเป็นครั้งแรกของเราด้วย เพราะว่าเราเพิ่งได้ citizen มา เอ่อไม่นาน แล้วมันเป็นโหวตโหวต election โหวตครั้งแรก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคาดหวังว่าเอ่อรัฐบาลชุดนี้ยังคงที่จะ เอ่อคงนโยบายไว้ เพราะอย่างในยุคของโอบามาเนี่ย เขามีเอ่อกฎหมายที่ให้ประชาชนทุกคนน่ะต้องเอ่อมี insurance health insurance เพื่อที่จะเอ่อ เอ่อเคลมภาษีทุกปี ทุกประชาชนทุกคนต้องมีมี health insurance ตัวนั้นมันทำมีผลกระทบให้ผมต้องเสียเงินเดือนละ สามร้อยเหรียญเพราะตามอัตราเงินเดือนที่ผมทำได้ มันก็ต้องเสียทุกเดือนเดือนละสามร้อยเหรียญปีหนึ่งเป็นหมื่นเหรียญ
ขณะที่บรรยากาศเลือกตั้งในเขตปกครองแฟร์แฟกซ์เคาน์ตี้ซึ่งเป็นหนึ่งในเขตที่มีประชากรหนาแน่นและหลากหลายทางเชื้อชาติมากที่สุดในรัฐเวอร์จิเนีย เต็มไปด้วยความคึกคักหลายหน่วยเลือกตั้งมีผู้ทยอยเดินทางไปใช้สิทธิ์ต่อเนื่องตลอดทั้งวันโดยเฉพาะในช่วงเช้าที่มีผู้เข้าแถวยาวเพื่อรอลงคะแนน ขณะที่ข้อมูลการลงคะแนนเสียงล่วงหน้าในรัฐเวอร์จิเนียมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ามากเกือบสามล้านคนเพิ่มขึ้นสี่เท่าจากการเลือกตั้งเมื่อสี่ปีก่อน อันเนื่องมาจากความกังวลเรื่องสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า และการตื่นตัวของชาวอเมริกันในการแสดงออกทางการเมือง พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ